การดูแลรักษาของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวหมายถึงสิ่งของเครื่องใช้เฉพาะบุคคลที่ไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่น เพื่อป้องกันโรคติดต่อต่างๆ ตัวอย่างของของใช้ส่วนตัวที่เราใช้ทุกวันได้แก่ แปรงสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว หวี เสื้อผ้า แก้วน้ำ และเครื่องนอน เช่น หมอน ผ้าห่มนะครับ ดังนั้นการดูแลของใช้ส่วนตัวก็คือการดูแลรักษาแปรงสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว หวี เสื้อผ้า แก้วน้ำ หมอน และผ้าห่ม ให้สะอาดเรียบร้อย สามารถใช้งานได้นาน โดยไม่ชำรุดเสียหายและช่วยประหยัดเงินในการซื้อใหม่ด้วยครับ แปรงสีฟัน แปรงสีฟันเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดฟันอย่างหนึ่งที่ต้องใช้เป็นประจำทุกวัน ถ้าดูแลรักษาไม่ดีอาจเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค และส่งผลเสียต่อสุขภาพได้นะครับ วิธีการดูแลรักษาแปรงสีฟันอย่างง่ายๆ ทำโดยล้างให้สะอาดหลังใช้ทุกครั้ง ไม่ควรใช้หรือเก็บแปรงสีฟันร่วมกับผู้อื่น และเปลี่ยนแปรงสีฟันใหม่อย่างน้อยทุกๆสามเดือนนะครับ ความรู้เพิ่มเติม แปรงสีฟันเก่าที่ไม่ใช้แล้วสามารถนำมาขัดทำความสะอาดคราบสกปรกออกจากหวีที่ใช้แปรงผม หรือซอกมุมในห้องน้ำที่แปรงขัดห้องน้ำเข้าไม่ถึงได้นะครับ ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว และเสื้อผ้า ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว และเสื้อผ้า หลังใช้งานควรซักทำความสะอาด ตากให้แห้ง พับ หรือรีดให้เรียบร้อย แล้วแยกประเภทจัดเก็บในที่ที่หยิบใช้ได้สะดวก และป้องกันฝุ่นละอองได้ เช่น ตู้เสื้อผ้า กล่องที่มีฝาปิด เป็นต้น ถ้าผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว หรือเสื้อผ้าเกิดการชำรุด ควรซ่อมแซมก่อนซักนะครับ หวี หวีเป็นของใช้ส่วนตัวที่ไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่น เพราะอาจติดเหา เชื้อรา หรือรังแคจากผู้อื่นได้ การดูแลรักษาหวีทำได้โดยดึงเส้นผมออกจากหวีทุกครั้งที่หวีผมเสร็จ และล้างทำความสะอาดหวี สัปดาห์ละสองครั้ง โดยแช่หวีไว้ในน้ำสบู่อ่อนๆ หรือน้ำอุ่นผสมยาสระผม ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที และใช้แปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้วขัดคราบสกปรกออกจากหวี หลังจากนั้นล้างหวีด้วยน้ำสะอาด เช็ดให้แห้งหรือทิ้งไว้ให้แห้งสนิท แล้วจึงนำมาใช้อีกครั้งนะครับ แก้วน้ำควรล้างให้สะอาดด้วยน้ำยาล้างจานและน้ำเปล่าทุกครั้งหลังใช้ จากนั้นคว่ำแก้วให้แห้งสนิทก่อนนำมาใช้อีกครั้ง เครื่องนอนควรนำที่นอน หมอน ผ้าห่ม มุ้ง มาผึ่งแดดจัดๆทุกสัปดาห์อย่างน้อยครั้งละ สามสิบ นาที และซักทำความสะอาดผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน มุ้ง ผ้าห่ม อย่างน้อยเดือนละสองครั้ง เพื่อป้องกันไรฝุ่น ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคภูมิแพ้นะครับ